คุณสมบัติของสตรีที่บุรุษพึงพอใจ นะ สตรีมีคุณสมบัติอะไรที่บุรุษพึงพอใจ หนึ่งมีรูปสวย สองมีโภคสมบัติ สามมีมารยาท สี่ขยันไม่เกียจคร้าน ห้า ให้บุตรแก่เขา นี่คุณสมบัติ นะ คุณสมบัติของบุรุษที่สตรีพึงพอใจ เหมือนกันเลยนะ หนึ่งมีรูปงาม สองมีโภคสมบัติ สามมีมารยาทสี่ขยันไม่เกียจคร้าน ห้าให้บุตรแก่เธอ หน้าที่ภรรยา กับสามีควรทำอย่างไร พระศาสดาบอกข้าพดีบุตรทิศเบื้องหลังคือภรรยาอันสามีควรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่งด้วยการยกย่อง สองด้วยการไม่ดูหมิ่น นั้นสามีเนี่ยต้องยกย่องภรรยา แล้วก็ไม่ดูหมิ่น ธรรมะเหล่านี้มีในตนไหม ไม่ใช่วันวันหนึ่งเนี่ยเรามีแต่ดูถูกดูหมิ่นภรรยาเราเนี่ย มันจะอยู่กันรอดไหม มันก็จะเก็บไว้ในใจนะ รอวันแตกหักนะ ใช่ไหม สามด้วยการไม่ประพฤตินอกใจ สี่ ด้วยการมอบความเป็นใหญ่ในหน้าที่ให้ ถ้าอยู่ที่บ้านเข้าครัวในยกให้แม่บ้านเขาไปเลย เออ เราก็มอบความเป็นใหญ่ในหน้าที่ให้เขา ห้า อันนี้ไม่รู้ว่าสามีหนักใจหรือเปล่า ด้วยการให้เครื่องประดับ นะ คงจะเป็นที่พอใจ กับภรรยา แสดงว่าเรื่องเครื่องประดับเป็นเรื่องสำคัญของสตรีนะ ผู้ชายหลายคนอาจมองข้าม แต่เป็นเรื่องสำคัญที่พระพุทธเจ้ายังเห็นความสำคัญแล้วก็ทรงบัญญัติเอาไว้ เครื่องประดับเราก็ให้ตามฐานะเนาะ อืม ก็ตามมีตามได้ไหม สมชีวิตา นะเลี้ยงชีวิตพอดี นะ อืม ข้าบดีบุตรทิศเบื้องหลังคือภรรยาอันสามีปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์สามีโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง จัดแจงการงานดี ผู้หญิงก็ต้องรู้จักจัดแจงการงานให้ดี สอง สงเคราะห์คนข้างเคียงดี นะคนข้างเคียงของสามีนะ ก็ต้องรู้จักสงเคราะห์เขาเพื่อนสามีมาบ้าน ญาติสาโลหิตเข้ามาบ้านเราต้องรู้จักสงเคราะห์ สาม ไม่ประพฤตินอกใจ สี่ ตามรักษาทรัพย์ที่มีอยู่ ห้า ขยันขันแข็งในการงานทั้งปวง เหมือนง่ายนะแต่ทำยาก นะเหมือนง่ายแต่ทำยาก จะทำได้เนี่ยเราต้องทรงจำก่อนทรงจำแต่ละข้อให้ได้ แล้ว สิ่งเหล่านี้จะคอยเตือนเรา เพราะคนเราเนี่ย ระลึกถึงสัญญามาก นะสัญญาเนี่ยเกิดเยอะ พระศาสดา มองวาระจิตของมนุษย์ทั้งหลายออกแล้วบอกเลยสัญญาเนี่ยเกิดเยอะ